สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้อาจารย์มาที่ปราสาทพระปื๊ดนะคะ ซึ่งปราสาทเนี่ยได้ตั้ง อยู่ในวัดที่ชื่อว่าวัดปราสาทแก้วนะคะ ปราสาทแก้วนะคะ อยู่ใน ตำบลแร่นะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นี่เองนะคะ ภายในอาณาบริเวณนะคะ วันนี้เราจะเห็นนะท่านนี่คือ ปราสาทพระปื๊ดนะคะ เป็นโบราณสถานปราสาทแก้วที่เรียกเป็นสากลตั้งอยู่ในวัดปราสาทแก้วนะคะ บ้านพระพืชนะคะตำบลบ้านไร่อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์เป็นอุโบสถมีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง 6.5 เมตร ยาว 10.5 เมตรนะคะ ยกพื้นสูง 1.6 เมตร ส่วนฐานของอุโบสถนะคะ ถมด้วยดินที่มีการก่อสร้างอิฐฝาผนังอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งถือว่า เป็น ลักษณะของ ศิลปะลาวนะคะ สร้างขึ้นโดยมีรูปศิลปะลาวราวพุทธศตวรรษที่ 23 24 นะคะ 23 24 นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ วัดพระปื๊ดนะคะ วันนี้นะคะ yasothara มาที่นี่เพื่อที่จะมา สวดมนต์นะคะ หรือมาสาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ในแต่ละพื้นที่ต่างๆนะคะ เพื่อ สาธยายเพื่อเปลี่ยนมุมนะคะ แล้วก็ได้พาทุกท่านมาชื่นชมนะคะ มาชื่นชมโบราณสถานและก็โบราณวัตถุด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพาทุกท่านได้มาเที่ยวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมให้ได้รู้ว่านะคะ พื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นั้นมีอะไรดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ มีสิ่งที่เป็นมรดกของบรรพบุรุษที่ได้สร้างเอาไว้จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ มีโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์พระพุทธรูปโบราณหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะ ทิ้ง รกราทิ้งเอาไว้นะคะ ภายในปราสาทพระปื๊ดนะคะนี่ก็จะน่าจะถึงเดือนของกฐินเนาะ เดือนกฐินเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในตัวองค์ปราสาทพระปื๊ดนี่คือองค์ปราสาทพระปื๊ดนะคะ ก็จะเป็นศาลาที่สร้างขึ้นด้วยไม้แปดเหลี่ยมนะ เป็นลักษณะไม้แปดเหลี่ยมที่สร้างขึ้นเป็นแบบโบราณเนาะ แล้วก็วางด้วยศิลานะคะ โดยรอบนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นวัดเนาะพระพุทธรูป น่าจะเป็นวัดหรือน่าจะเป็นวิหารให้คนเขาได้กราบไหว้บูชา นะตั้งอยู่ในป่า รกทึบในสมัยแต่เดิมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องเล่ามีตำนานอะไรเยอะแยะเลย อันนี้โดยรอบของพระปื๊ดเนี่ยจะมีศิลาแลงเห็นไหมคะท่านผู้ชม ศิลาแลงจะเป็นตัวฐานใต้สุดเลย ศิลาแลง แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นอิฐมอญนะคะ เผาเป็นอิฐมอญเป็นอิฐแบบโบราณนะ แล้วก็ จะมีนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะ บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะคะมา ไม่รู้สะอาดหรือเปล่าเนาะแต่โดยส่วนมากแล้วก็พระเขาก็จะมาเวียนสวดมนต์อยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะนี่คือ บริเวณปราสาทนี่คือตัวองค์ปราสาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเดินดูที่ปลั๊กเปิดไฟสิ ปลั๊กเปิดไฟเปิดพัดลมนู่น
เอาไหนอะ
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณ ของ นี่ ค่ะ เห็นไหม จะเป็นเหมือนลักษณะเป็น สร้างเป็นมุมสูงขึ้นมาเป็นย่อนะคะอันนี้จะเป็นของเดิมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปราสาทเดิมองค์เดิมเลยที่เห็นอยู่นะ ถ้าอยู่ในเมืองนี้น่าจะมีการ รักษาสืบทอดเอาไว้นะคะ ให้เป็นมรดกลูกหลานนะคะ
ได้ ไม่ต้อง นั่งโค้งไม่ของเขา
จุดธูปจุดเทียนที่ล่ะที่ไม่คงไม่ขีดนี่โอ้ด้านในเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้คือพระปื๊ดนะคะ นี่คือองค์พระปื๊ดนะ
อาราธนาด้วยเถิด